โอไลฟ์แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในครัว บ้านสองชั้นสามร้อยห้าสิบตารางเมตร ที่ทำคลิปปูนกาวจิงโจ้ไป หัวข้อเฮียเมื่อกี้จั่วไปก็คือมีแฟนเพจท่านหนึ่งนะคะ ถามว่าบ้านสองชั้น ตอนนี้มีงบแค่สองล้าน ไม่แค่หรอกก็เยอะแล้วล่ะสองล้านเนี่ย
อืม
อ่าบ้านสองชั้นนะคะ งบสองล้านเนี่ย ถ้าตอนนี้นะเดือนมิถุนายนปลายปลายเดือนเนี่ยสำหรับเฮียแล้วเนี่ย บ้านมันจะออกมาขนาดไหนคะ
เพิ่มเติมโจทย์นิดนึงนะเดี๋ยวเพราะว่าการพูดถึงเรื่องงบประมาณเนี่ยถ้าโจทย์แล้วก็
ค่ะ
ข้อ กำหนดข้อจำกัดเนี่ยไม่ชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวมันจะงานเข้านะครับเพราะว่า
อือฮึ
บางคนเนี่ยอาจจะเอาไปตีความหมายผิดพลาดนะครับด้วยงบสองล้านเนี่ยโดยปกตินะครับก็บางคนอาจจะรวมเสาเข็มหรือ
ค่ะ
ไม่รวมเสาเข็มอันนี้ละไว้ในฐานที่เข้าใจด้วยนะครับถ้าใครรวมเสาเข็มเนี่ยก็จะต้องลดทอนงบลงไปนะครับส่วนใครไม่รวมเสาเข็มเนี่ยอาจจะมีงบเสาเข็มต่างหากอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องบวก add on เข้าไปนะครับเพราะว่าแต่ละพื้นที่เนี่ย ราคาเสาเข็มมันไม่เท่ากันนะครับมันขึ้นอยู่กับความลึก
ค่ะ
และก็จำนวนที่เราใช้ด้วยวันนี้ที่จะพูดเนี่ยก็จะพูดถึง พื้นที่กับราคาที่สัมพันธ์กันเป็นหลักก่อนนะครับให้ถอดตัวเสาเข็มออกนะครับถ้าใครมีงบต่างหากของเสาเข็มนะครับก็ให้ add on ไปใครที่ไม่มีงบนะครับสำหรับเสาเข็มก็ให้หักลบจากสองล้านที่เรามีออกไปเพื่อให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวบางคนอาจจะถามมีเสาเข็มหรือไม่มีเสาเข็มหรืออะไรยังไงเนี่ยให้เข้าใจนะตรงเนี้ยตรงกันก่อน
สรุปนิดนึงก็คือว่าสองล้านบ้านสองชั้นตอนนี้ที่กำลังจะพูดนะคะคือไม่มีงานเสาเข็ม
อืม ใช่
สองล้านนี้ไม่มีงานเสาเข็ม
ให้เป็นงาน add on นะครับให้เป็นงาน add on ถ้าใครมีงบจำกัดแค่สองล้านก็ไปหักลบเอานะครับโอเคทีนี้
อืม ค่ะ
โจทย์ก็คือสองล้านนะครับกับบ้านสองชั้นถ้าหารนะครับโดยเรทณปัจจุบันนะครับก็คือกลางปีหกห้านะครับกลางปีหกห้านี้ก็คือ
ค่ะ
มันก็จะได้พื้นที่นะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรถึงหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรนะครับ
ค่ะ
เวลาเราตั้งงบแล้วเราไปออกแบบเนี่ยต้องคุมพื้นที่ให้อยู่ในประมาณนี้ เหตุผลเพราะว่าถ้าเราฟุ้งกระจายนะครับพื้นที่มันเกินไปเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเกินไปเป็นสองร้อยเนี่ยเดี๋ยวตีงบออกมาเนี่ยมันจะงานเข้าบางคนถึงขั้นต้องรื้อแบบนะครับผมให้เป็นเร้งไว้ก็คืออยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตร
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับเกรดวัสดุและดีไซน์บ้านด้วยนะครับฟังก์ชัน
หมายถึงว่าเล็กสุดเล็กสุด
เล็กสุด
จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตร
หนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตร ใหญ่สุด
ใหญ่สุดจะอยู่ที่
ไม่ควรเกินหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตร
ไอตัวเล็กสุด เรทรับสร้างอาจจะอยู่ในช่วงสูง
ถูกเกือบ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 หมื่นเจ็ด
ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดนะคะดีไซน์อาจจะสวย
ครับ สวย
อืม
วัสดุเกรดดีนะครับ
ฟังก์ชันเยอะ
ใช่
ห้องน้ำอาจจะเยอะ
อ่า
อย่างนี้เหรอ
คือจริงๆหนึ่งร้อยยี่สิบนะมันก็อาจจะได้ฟังก์ชันไม่เยอะแต่มันจะได้เกรดวัสดุที่พรีเมียมขึ้น
อืม อืม ฝีมือผู้รับเหมา
ครับ งานต้องเนียบงานต้องเนียนนะครับงานต้องเนียบงานต้องเนียน
อืม ทีนี้ถ้าบ้านใหญ่ขึ้น เรทที่เฮียนำมาคูณอ่ะ
อยู่ที่ประมาณ
ก็
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
น้อยลง
ใช่ครับ
อ่า
ก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรก็จะทำให้เราเนี่ยหาผู้รับเหมาได้ง่ายขึ้นและไม่หลุดงบ
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าบางคนเนี่ย มีงบสองล้านก็จริงแต่บอกสถาปนิกไปบอกคนออกแบบไปแล้วบังเอิญมันฟุ้งกระจายแล้วบ้านมันออกมาเป็นสองมันออกมาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบมันออกมาเป็นสองร้อยด้วยความที่เรามีงบจำกัดแค่สองล้านเนี่ยมันจะทำให้งานเข้านะครับบางคนถึงขั้นหาผู้รับเหมาไม่ได้ ต้องทิ้งแบบบางคนทู่ซีนะครับทู่ซีหาจนได้แล้วมันก็จะต้องมีคนทำรับจนได้แหละบางคนอาจจะพูดว่าถ้าเขาอยากจะรับกันแล้วคุณจะมาพูดทำไม
อ่า มีคนมีคนว่าเยอะนะ
มีคนมาแขวะนะครับแต่ก็ <laughs> ผมผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียคุณจะไปรับกันผมก็ไม่ได้ว่าแต่ส่วนใหญ่มันจะงานมันจะเกิดปัญหาแล้วก็สอบถามหลังไมค์กันเข้ามาไม่เป็นไร
กลัวเฮียร้อน
เดี๋ยวก็เปียกเสื้ออาจจะเปียกนิดหน่อยนะเพราะอากาศมันอบอ้าวนะครับ
ค่ะ
อากาศมันอบอ้าวให้ตั้งพื้นที่ในการออกแบบไว้ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับเกรดบ้านด้วยนะครับว่าเราต้องการที่มันสวยงาม luxury ขนาดไหนนะครับถ้าเราเป็นบ้านทรงโมเดิร์นธรรมดาธรรมดาเราก็อาจจะได้พื้นที่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรบ้านสองชั้นตกแต่งไม่มากเน้นพื้นที่เยอะๆเน้นฟังก์ชันก็อาจจะได้ถึงตรงจุดนั้นแต่ถ้าบางคนคือเน้น
อืม ค่ะ
ตัวข้างในบ้านตัวเกรดวัสดุตัวครัวชุดครัวตัวกระเบื้องแบบพรีเมียมอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
นะครับคิ้วทองเนี่ยเส้นหนึ่งสามร้อยนะฮะไม่ใช่เส้นละร้อยนะอย่างเงี้ยครับของมันก็จะต้องอัพขึ้นไปตามราคาเวลาเราถ่ายแล้วเนี่ยเราหรือเราอาศัยอยู่กับมันเนี่ยเราจะชอบมันเพราะว่ามันดูหรูหรากว่าทั่วๆไปนะครับกว่าคิ้วพลาสติกนะครับคิ้วทองเส้นละสามร้อยคิ้วพลาสติกเส้นละห้าสิบบาทหกสิบบาทนะครับราคามันต่างกันเยอะนะครับ
อืม อืม
เนาะ กระเบื้องหลังคามองจากภายนอกเข้ามาแล้วสวยเตะตาขนาดไหนเกรดราคามันก็จะตามไปด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันตัวที่บอกเราได้ดีคือ
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่เราบอกเราได้ดีที่สุดก็คือ บี โอ คิว แต่ บี โอ คิว นั้นมันมาจากข้อกำหนดที่เราวางไว้ก่อนตั้งแต่แรกเราวางงบสองล้านเราต้องบีบพื้นที่จำกัดให้สถาปนิกด้วยเพราะสถาปนิกบางคนเนี่ยไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องของราคาก่อสร้างพอมันฟุ้งแล้วเนี่ยมันพุ่งไปหนึ่งร้อยแปดสิบมันพุ่งไปสองร้อยราคาก่อสร้างที่เราตั้งไว้สองล้านอ่ะมันจะทำไม่ได้ถ้าเราให้ข้อจำกัดความของสถาปนิกไปด้วยว่า คุมนะครับไม่ให้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ให้เกินหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรเนี่ย
อ๋อ
เขาจะได้ไม่ฟุ้ง
ทีนี้พอพอเรามีงบสองล้านจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
เฮียแตกมาให้ดูแล้วว่าในเล้งเนี้ยเล้งเรทรับสร้างบ้านต่อตารางเมตรเนี่ยที่เป็นไปได้แล้วก็ไม่อาจจะไม่ได้อยู่ในขั้นสูงมาก
ครับ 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 ครับ
อยู่ในขั้นเริ่มต้นถึงขั้นกลางๆเนี่ย
ครับ
จะอยู่ที่เล้งบ้านหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรถึงหนึ่งร้อยหกสิบตารางเมตรฉะนั้นเวลาหยิบไปคุยกับผู้ออกแบบ
หกสิบ ครับ
ใช้ factor สองตัวนี้คุมนะคะ
ครับ
ถูกไหมก็คือสองล้านนอกจากสองล้านแล้วก็คือตารางเมตร
ครับ
เวลาเราตรวจแบบขั้นต้นเวลาเขาลากมาให้ดูเราก็จะต้องคูณพื้นที่ดูหน่อยนะว่า
ครับ ครับ
เฮ้ยเกินหรือเปล่า
ใช่
เกินหรือเปล่าถ้าเกินต้องเบรก
หรือ ถูกเราตอนที่เราออกแบบนะครับเขียนติดไว้ข้างฝาผนังที่โต๊ะทำงานเลยนะครับว่าไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบนะครับอันเนี้ยมีข้อกำหนดมีข้อจำกัดความด้วยว่าบ้านเนี่ยไม่ได้หรูหราอะไรมากถ้าหรูหราเราก็ต้องบีบพื้นที่ลงมาเรื่อยๆนะครับนะครับเพราะว่าถ้ามันฟุ้งเนี่ยคุณอาจจะต้องทิ้งแบบนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังนึกภาพไม่ออกเฮียเล่าให้ฟังหน่อยบ้านเล็กสุดหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรได้กี่ห้องกี่ห้องน้ำ
อ่าจริงๆหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันได้สามนอนสองน้ำสบายๆนะครับสองชั้น
สองชั้นนะเนาะมีบันไดด้วยอืม
ใช่ครับ สามนอนสองน้ำสบายๆหรือจริงๆแล้วเนี่ยได้ถึงสามน้ำก็ได้นะครับเราก็มีที่เคยออกแบบไว้นะแต่อันนี้ขอสงวนนะ <laughs> ขอสงวนมันเป็นแบบของโครงการนะครับ
ทำได้ทำได้นะ
ทำได้ครับทำได้แล้วก็ห้องห้องโอเคนะครับห้องโอเคทุกห้องอาจจะมีห้องเล็กหนึ่งห้องนะครับที่เหลืออีกสองห้องเนี่ยเป็นแบบมีห้องน้ำในตัวแล้วเป็นห้องน้ำอ่าเป็นห้องนอนที่ขนาดโอเคเลยหนึ่งร้อยยี่สิบทำได้นะครับสามนอนสองน้ำหรือสามนอนสามน้ำแต่ถ้าใหญ่ไปกว่านั้นแน่นอนห้องนอนมันจะใหญ่ขึ้น
อืม ค่ะ
ห้องโถงมันจะใหญ่ขึ้นห้องทานข้าวห้องครัวมันก็จะใหญ่ขึ้นตามไปด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยคุณอาจจะได้ประมาณสักสี่นอนสามน้ำ
ค่ะ
อ่าสี่นอนสามน้ำอะไรประมาณนี้หรือบางคนบอกว่าเอ้ยฉันอยากได้แค่สามนอนแต่มันจะเป็นสามห้องนอนใหญ่ๆห้องโถงห้องนั่งเล่นมันก็จะใหญ่ตามไปด้วย
อืม ค่ะ
นะครับอ่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราเน้นพื้นที่ใช้งานหรือเราเน้นความ luxury
อ่า
ครับ
ก็คือบ้านถ้าเราเน้นใหญ่หน่อยเราก็จะไปลดงบตกแต่งหน่อย
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าเราแบบเอ้ยเราไม่ได้อยู่เยอะ
ใช่
เราไป งบเราไปเพิ่มงบตกแต่งตกแต่งได้แล้วมันยังอยู่ในสองล้าน
เพิ่มงบตกแต่ง ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่าอะไรประมาณนี้ได้ไอเดียกันไหมคะเพื่อนๆเพื่อนๆว่าไงกันบ้างครบไหมที่เราพูดเนี่ย
ช่างแบงค์ช่างแบงค์แซวนะฮะ
ช่างแบงค์บอกว่า
ขอแอร์
เปิดแอร์ให้หน่อยเนี่ยพัดให้แล้วแต่ว่าลมลมมันน่าจะเข้า
ตอนนี้ตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นแอร์ธรรมชาติพอดีว่า
ร้อนมากนะคะ
แดดมันแรงแล้วก็ฝนมันตกนะครับมันเลยทำให้อากาศมันอบอ้าวนะครับครับ
มันอ้าวมากนะคะเอาเริ่มเลยบ้านนอร์ดิกเหล็กวิ่งกลางเสาทุกตัวไหมครับ
โอเคได้อีกหัวข้อหนึ่งเลยนะฮะโอเคให้เราดูนะครับว่าเราจะปิดขอบนะครับระหว่างหลังคากับตัวผนังเนี่ยแบบไหน นะครับที่ผมเห็นโดยทั่วไปตอนนี้นะครับก็คือมีปิดด้วยเชิงชายนะครับมันจะเอียงนิดนึงนะฮะเชิงชายมันจะไปแปะคือหลังคามันจะเอียงมาอย่างนี้นะครับแล้วผนังมันจะขึ้นไปตรงๆแบบนี้มันจะมีแกลบช่องว่างอยู่ตรงนี้เขาก็จะเอาเชิงชายขึ้นไปแปะนะครับ ถ้าคุณรับได้ในเรื่องตรงนี้คุณวิ่งคุณวิ่งเหล็กริมนอกได้ นะครับนะครับตามทันผมไหมฮะหลังคามาแบบนี้ผนังขึ้นมาแบบนี้มันจะมีแกลบอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็จะเอาเชิงชายมาแปะไว้มันจะเอียงอยู่นิดนึงนะครับถ้าคุณรับตรงจุดนี้ได้ วิ่งเหล็กกลางได้แต่ถ้าคุณอยากได้หลังคานะครับและผนังขึ้นไปเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ยคุณจะต้องวิ่งด้วยทับหลังนะครับเหล็กคุณจะต้องเหล็กอเสนะครับคุณจะต้องเข้ามากลางเพื่อให้ทับหลังจากผนังที่คุณก่อขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาจนถึงหลังคาแล้วเก็บขอบซีลนอกให้ได้ นะครับชัดเจนนะ
คุณเต๋าอ่ะ
ทั้ง รอบด้านนะครับสี่ทิศ
เขาถามว่าทุกตัวไหมเฮียเสาทุกต้นไหม
ทุกต้นครับรอบด้านสี่ทิศเลยครับทั้งสี่ทิศนะครับ
เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับจั่วโดยตรง
รวมถึงหน้าบ้านด้วยคุณจะต้องก่อขึ้นไปชนตัวจั่วนะครับตัวจั่วตัวจั่วแบบนี้นะครับคุณต้องก่อขึ้นไปชนด้วย
เขาคงถามเขาคงอาจจะนึกว่าไอตัวในด้วยหรือเปล่าเฮีย
ทุกตัวครับทั้งทั้งข้างแล้วก็ด้านหน้าด้วยเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเราจะต้องก่อขึ้นไปชนตัวตัวจั่วนะครับต้องก่อขึ้นไปชนตัวจั่วนะครับ
ทุกตัวเลย คุณอภิชาติแชร์แล้วครับพี่ๆขอบคุณค่ะ
อ๋อมิน่าแล้ววันนี้คนดูถึงเยอะ
แชร์ให้ด้วยนะคะ
คนดูถึงเยอะนะครับ
คอนเทนต์ดีๆคู่ควรกับเมืองไทยของเรานะคะคือคิดว่าเพจเราจะต้องเป็นแบบ เพจทรงคุณค่า มันหาข้อมูลแบบนี้ไม่ได้นะ
มัน คือคือเราเราทำมาด้วยอ่าไม่ได้หวังผลอะไรนะครับไม่ได้หวังผลอะไร ก็ทำขึ้นมาเพื่อแชร์ประสบการณ์มากกว่านะครับมันก็เลยอ่า ได้เสียงตอบรับที่ดีนะครับต้องขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ
แล้วก็ขอพูดนิดนึงวันก่อนลงคลิปสายไฟเซลดอทนะคะก็
อ๋อ <laughs> ครับ
มีเพื่อนๆใน YouTube ก็บอกว่าเอาไว้ขายของแต่ว่าอยากจะบอกว่าต้นทุนเพจนะคะมีทุกเดือน
ครับ ครับ
มีคนตัดต่อสองคนนะคะ สี่หมื่น กว่าบาทขาดทุนทุกเดือนนะคะแล้วก็
ครับ
หลังๆเนี่ยสปอนเซอร์เริ่มสนใจเข้ามานะคะแต่จะเป็นสปอนเซอร์ที่
มีบ้างใช่ครับ แบรนด์ใหญ่
แบรนด์ใหญ่ทั้งนั้นของดีทั้งนั้นนะคะ
ครับ
แล้วเราคิดว่าเราเอาคุณสมบัติดีๆมาพูดให้เพื่อนๆฟัง
ครับ
แล้วเพจก็ยังไปต่อได้ไม่ต้องควักเนื้อ
ครับ
เราซึ่งคิดว่ามันเป็นยุคใหม่แล้วอ่ะมันมันมันคุยกันได้
ก็ ขอบคุณที่ที่คนที่เข้าใจนะครับว่าจริงๆแล้วเพจมันมีต้นทุนนะครับ
ค่ะ
ผมยอมขาดทุนทุกเดือนนะครับเพราะว่าต้องจ้างน้องมาตัดเนี่ยแต่สำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้
ใช่
ไม่ได้กระทบอะไรมากนะครับเพราะว่าเราตั้งใจทำเป็นการเผยแพร่
คือ
นะครับ
จะเรียกการกุศลมันก็ดูแบบมันดูยังไงไม่รู้ว่าแต่รู้สึกว่าเราก็ให้ในสิ่งที่เราให้ได้แล้วมันมีมูลค่าสมมติว่าเราเสียไป
มันก็ดูใช่ แบ่งปันมากกว่า แบ่งปันมากกว่าครับ ครับ
ทุกเดือนเดือนละสี่หมื่นเงี้ย
ครับแต่จะมีอะไรเงินตรงนี้เข้ามาบ้างเนี่ยก็อยากให้เข้าใจกันครับ
อ่า ใช่ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะคะ
เพราะว่า ครับเพราะว่าของที่ของที่ผมแบรนด์ที่ผมรับมาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นของดีทั้งนั้นนะครับที่ผมรีวิวออกไปให้ทุกท่านเนี่ยเป็นแบรนด์
ใช่ใช่
top นะครับเป็นตัวของดีนะครับไม่ได้ผมไม่ได้เอา ของที่เป็นเกรด B เกรด C มาแล้วมารีวิวให้มันดูเป็นเกรด A
ค่ะ
ไม่ใช่นะครับของคือเกรด A รีวิวแบบเกรด A
ขอบพระคุณสปอนเซอร์ด้วยนะคะ
ครับ
ที่ มามามาช่วยแบ่งเบาข้างหลังหลังบ้านนะคะเพราะว่าทำมาลุยคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยมาสองปีเต็ม
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
ตั้งแต่ตัดเองตัดเองเนี่ยตัดจนมือสั่นแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทำบ้านนอร์ดิกอ่ะเปิ้ลทั้งถ่ายทั้งตัดเองอ่ะมือสั่นกล้องสั่น แล้วก็ไม่รู้ตัวว่ามันสั่นเพื่อนๆบอกว่าเริ่มปวดหัวแล้วแล้วเฮียก็มาทักว่าทำไมเธอไม่หลับไม่นอนเลยแล้วก็มีผลกับลูกลูกก็งอแงเนาะเพราะว่าไม่มีเวลาให้ลูกหลังจากนั้นก็เลย
อืม จ้างคนตัด
จ้างคนตัดแล้วค่ะ
ครับ
จ้างประจำเลยจะจะจะขาดทุนก็ต้องก็ต้องยอมเพราะว่าเรามองว่า
ครับ
มันคอนเทนต์มันมีประโยชน์นะคะ
ครับ
เสียสี่หมื่นแต่ว่าสังคมได้คือแต่ละหลัง save ได้เท่าไหร่อ่ะหลักแสนคูณกันสิบหลังก็เป็นล้านแล้วอ่ะ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าอ่ะทำทำนะคะหลังๆมาถ้าจะมีสปอนเซอร์มาเอ็นดูเราขอความเห็นใจแล้วก็ความเอ็นดูกับแฟนเพจด้วยนะคะอ่าโอเค
โอเคมามีคำถามอะไรอีกไหม
คุณคุณนันทวันนะคะสวัสดีค่ะคุณเอถามว่าบ้านทรงโมเดิร์นสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำราคาประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้
แนะนำด้วยค่ะ
มันขึ้นอยู่กับพื้นที่นะสามนอนหนึ่งน้ำเนี่ยมีครัวไหมมีห้องนั่งเล่นไหมจริงๆเนี่ยสามนอนหนึ่งน้ำนะมันก็ บีบเล็กสุดนะมันก็น่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ตารางเมตร นะครับดูดูดูทรงแล้วเหมือนเขาน่าจะพยายามกำจัดงบนิดหน่อยนะครับ
เพราะว่าตัดห้องน้ำไป
ใช่ แปดสิบถึงเก้าสิบ ตารางเมตรนะครับให้ตีไว้ประมาณ แปดสิบ แปดสิบ นิดๆตารางเมตรนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ตีงบไว้ประมาณหนึ่งล้านทรงโมเดิร์นธรรมดาทั่วไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นไปได้
คำว่าทรงโมเดิร์นของช่างทั่วไปนี่เข้าใจกันเป็นว่า
มาแงน
อ๋อหมาแหงนหลังคาเมทัลชีตหรือว่า
ครับ ใช่อะไรประมาณนั้นหรือ
หลังคาเมทัลชีตนี่เปลี่ยนเป็นลอนคู่ได้ไหม
หรือหรือหลังคาลอนใช่หลังคาลอนคู่
เปลี่ยนเป็นลอนคู่ได้นะคะหลัก
ครับ
งบจะลงมาเพราะว่าตอนนี้เหล็กแพง
ก็ ตอนนี้เหล็กมันแพงเมทัลชีทแพงนะ
ค่ะช่างแบงค์บอกว่าบางทีเจ้าของบ้านดื้อครับบอกว่าได้แค่นี้แต่จะเอาอีกฮ่าฮ่า
ก็ช่างแบงค์นี่ก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์เยอะนะครับในงานช่างก็ก็คือเป็นผู้ที่ประสบมาโดยตรงนะครับบางทีเจ้าของบ้านบางคนอาจจะดื้อนะครับเพราะว่า
ช่าง อืม
อาอาจจะด้วยไม่ได้ฟังคลิปเรานั่นเองนะฮะ
<laughs>
ก็แนะนำให้เขามาฟังนะฮะเขาจะได้เข้าใจมากขึ้น
ดื้อได้นะคะแต่ต้องมีต่อมเอะ
ใช่ครับ
พอฟังมากๆอ่ะมันจะข้อมูลมันจะเยอะ
ครับ
แล้วความรู้ความรอบคอบมันจะมีขึ้น
คือ ผมแชร์ให้ฟังนิดหนึ่งคือปกติเจ้าของบ้านเนี่ยเขามักจะดื้อกับช่างแต่เขาจะไม่ค่อยดื้อกับคนอื่นดังนั้นเนี่ยต้องให้ช่างคนอื่นที่เขาเป็นอีกคนที่เขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นคนพูดเนี่ยเขาจะฟังมากขึ้น
แต่มันจะมีช่างเสียม
<laughs> ต้องระวังนะฮะช่างเสียม
ทีนี้ป้องกันปัญหานี้ได้มันเกิดมาจากเจ้าของบ้านล้วนๆนะคะ
ครับต้องต้องศึกษาความรู้เยอะขึ้นนะ
คุณต้องมีความรู้ที่รู้รอบอะเข้าไปดู playlist ของเรานะคะโดยเฉพาะงานโครงสร้างงานงานตกแต่งหมวดใหญ่ๆ
ครับ ครับ
วัสดุหลักๆต้องดูให้ครบ
ครับ
นะคะ คุณชมพู่คุณนันทวันบอกว่าของแพงขึ้นจริงๆค่ะตอนนี้คุณชมพู่เป็นทำอยู่ในสัตหีบ
ใช่ อ๋อครับก็ใช่ของแพงขึ้นครับดังนั้นเนี่ยพื้นที่ผมถึงให้ให้พยายามจำกัดไว้ประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้พื้นที่มันฟุ้งมากกว่านี้มันอาจจะงานเข้านะครับก็คือถ้าเป็นสมัยก่อนนะคุณอาจจะได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบอะไรเงี้ยคุณอาจจะได้เยอะขึ้นนะครับ
ช่างแบงค์บอกว่าขอแอร์หน่อยอะรับออกแบบหอพักไหมคะไม่รับออกแบบ
ไม่รับครับ
คุณปอเปิ้ลหงแดงคุณปอเปิ้ลหงแดง ผู้รับเหมาคิดค่าดำเนินการ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านแพงไปไหมคะ
ครับ แพงไปไหมครับ
ดีเลยคำถามดีมาก
สำหรับผมนะเอาตรงๆเลยไหมถูกไปครับแต่สำหรับบางคนเนี่ยกำลังดีนะแต่สำหรับผมนะถูกไปด้วย นะครับ
ค่าดำเนินการเนี่ยคืออะไรบ้าง
ครับ อ่าก็คือค่าตัวช่างอะครับก็คือเหมือนกับค่าเป็นค่าตัวผมอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นค่าน้ำมันค่ากินอยู่ประจำเดือนนะครับค่ากินอยู่ประจำเดือนคุณต้องลองเอามาหารดูนะครับว่าไอ้สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองล้าน
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ
สองแสน
สองแสนนะครับสองแสนเนี่ยคุณลองหารหก
อ่ะหกเดือน
อ่า
หกสามสิบแปดหารหกเดือน
ก็ตกเดือนละประมาณ สามหมื่น
โอ้ก็ปกติ
สามหมื่น ก็เป็นปกติสำหรับช่างทั่วๆไปนะครับเป็นปกติสำหรับช่างทั่วๆไปเพราะคุณอย่าลืมว่าค่าน้ำมันเนี่ยเดือนนึงเนี่ยเกือบหมื่นแล้วนะครับสำหรับหนึ่งไซส์นะครับเพราะว่ารถกระบะเติมประมาณ สองพัน เนี่ยก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่เต็มถังนะแล้วมันจะอยู่ได้แค่ประมาณอาทิตย์เดียวเพราะช่างมันวิ่งช่างต้องวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเยอะนะครับดังนั้นเดือนนึงเนี่ยค่าน้ำมันเนี่ยห้าหกพันนะมีแน่ๆนะครับแล้วมันไปหักอยู่ในนี้อีกแล้วค่ากินค่าอยู่เขาก็จะตกอยู่ประมาณเดือนนึงประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนี่ยังไม่รวมค่า maintenance รถค่าอุปกรณ์นะครับอีกหลายๆอย่างนะครับซึ่งมันก็กำลังดีสำหรับช่างทั่วๆไป
ขั้นต่ำแล้วนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์
ขั้นต่ำแล้วนะครับ
อ่ะเพราะว่าเป็นค่าตัวเขานะคะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ครับ
ค่าตัวเขาเนี่ยไม่มีไม่ได้
ถูกต้องครับ
ช่างลูกน้องจะทำงานโดยไม่มีหัวหน้าไม่ได้
ถูกต้องครับ
เขาของตั้งอยู่ลูกน้องยืนอยู่เขาไม่สามารถทำงานได้นะคะ
ถูกต้องมีคนชี้
ถ้าไม่มีโฟร์แมนขั้นอย่างต่ำๆนะ
ถูกต้องครับ ครับ
ถ้าไม่มีโฟร์แมนหรือผู้รับเหมาเนี่ยเขาทำงานกันไม่ได้นะคะเขาทำการงานกันไม่ได้
ครับ คุณลองสังเกตนะของที่อยู่แบบเนี้ยที่เห็นมันติดอยู่เงี้ยอยู่ๆมันไม่ได้เดินมาเองนะฮะ
ถูก
มันต้องวิ่งไปซื้อมันต้องวิ่งไปเลือกมันต้องมันต้องแนะนำเจ้าของบ้านนะครับ
ถูกต้อง โอ้โหสอบถามครับความสูงดั้งหลังคามินิมอลที่เหมาะสมครับกลัวต่ำไปกลายเป็นบ้านโบราณ
ไปเปิดดูคลิปครับมีนะคุณต้องวัดที่องศานะครับ
มีนะจ๊ะใน playlist ที่ YouTube ดูง่ายๆเป็น playlist ของบ้านทรงนอร์ดิก
ถูกต้อง ใช่ดั้งนะครับมันมีอยู่นะครับเรื่องดั้งต้องไปเปิดที่องศานะครับ
คุณเต๋าคุณเต๋ายังไม่จบเรื่องหลังคาบ้านนอร์ดิกตรงอกไก่จันทันเชื่อมประจุหรือเทิร์นครับ
มันก็ได้ทั้งสองแบบนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าในแบบเนี่ยจริงๆในแบบมันจะมีบอกนะบางคนเนี่ยออกแบบมาใช้วิธีเชื่อมชนตัวอกไก่บางคนเนี่ยใช้วิธีออกแบบมาโดยการเทิร์นบนอกไก่นะครับคุณไปดูในแบบมันจะมีอยู่อยู่ที่เป็นหน้าตัวโครงหลังคานะมันมีบอกครับนะทีนี้เราจะเอาแบบไหนมันก็ต้องดูความสูงของดั้งที่คุณตั้งขึ้นมาด้วยบางทีถ้าคุณตั้งผิดแล้วมันสูงไปแล้วเนี่ยคุณอาจจะต้องใช้วิธีเชื่อมชนเชื่อมชนตัวตัวอกไก่นะครับอย่าบังหน้า
ครับ
ถ้าเกิดว่าคุณอกไก่มันเตี้ยลงมาคุณก็อาจจะขึ้นไปเทิร์นบนเพื่อให้มุมมันแหลมขึ้นนะครับมุมมันเปิดมากขึ้นนะครับดูหน้างานอีกอีกอีกนิดนึงนะครับ
บ้านนอร์ดิกงานไฟฟ้าเหนือฝ้าจำเป็นต้องเดินท่อไหมครับเหนือฝ้ามันเพื่อความปลอดภัยอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นบ้านนอร์ดิกหรือไม่บ้านนอร์ดิกนะครับมันควรจะต้องเดินร้อยท่อไม่ว่าจะนอร์ดิกหรือไม่จะนอร์ดิกหรือหมาแงนหรือปั้นหยาหรือจงจั่วทรงอะไรก็แล้วแต่นะครับควรจะเดินร้อยท่อนะครับ
เพื่อความปลอดภัยใช่ป่ะเฮีย
มันจริงๆมันเป็นข้อกำหนดด้วยนะครับ
อืมเหรอเพราะมีคนเคยบอกให้ฟังแรกๆเลยช่วงที่มาทำแรกๆเขาบอกว่าถ้าไม่มีท่อนะเวลาหนูมันกัดสายไฟแล้วมันมาสายไฟมันเปลือยมาโดนกับ
ครับ มันเป็นเรื่องถูก
ช่างฝ้าไอ้กับกับฝ้า
กับฝ้ามันก็จะช็อต
อะไรอย่างเงี้ยค่ะและยิ่งเฮียบอกว่ามันเป็นข้อกำหนดอ่ะ
นะ มันเป็นข้อกำหนดมาตรฐานขั้นต่ำของช่างไฟนะครับที่เขาควรจะต้องทำแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณจะประหยัดงบก็อันนี้แล้วแต่เจ้าของบ้าน
อืม แล้วแต่เพราะเป็นบ้านตัวเองแต่บ้านโครงการอ่ะดูหน่อยก็ได้ตรงเนี้ยเวลาจะไปซื้ออ่ะ
ถูกต้อง ครับ ครับ
ส่องดูไอ้ตรงช่อง service
ขึ้นไปดูหน่อยก็ดีครับ
ก็จะเห็นแล้วค่ะเพราะเคยไปตรวจงานนะบ้าน
พาดสายไฟเลย
โอ้ราคาราคาแบบราคาไม่ได้ถูกอ่ะ
บ้านโครงการ ครับ
แล้วก็
นะ
นะแล้วก็พลาดพลาดแบบเนี้ย
นิดนึงนิดนึงนะครับ
ไม่โอเคนะคะ
มีอะไรไหม
อ่ะคุณนรพัฒน์น่าจะเป็นนักพัฒน์อ่ะ
ครับ
ว่างบสองล้านจะได้บ้านสองชั้นที่พื้นที่รวมหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรถ้าสร้างบ้านเป็นสองชั้นพื้นพอพื้นที่หารเท่ากันหารกันแล้วตีเป็นตารางวาจะได้ประมาณสิบห้าตารางวาถ้าอย่างนี้เราสร้างตึกทาวน์โฮมจะคุ้มกว่าไหมประมาณนี้นะคะโห
อ๋อหมายถึงตัวตัวที่ดินใช่ไหมก็อันเนี้ยคือเขาเรียกอะไรอ่ะ มุมมอง
เฮียเฮียเฮียเข้าใจ คำถามใช่ไหม
คือผมพยายามแกะอยู่ว่าเขามองมุมไหนอ่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีพื้นที่เยอะ
อืม
การทำบ้านขึ้นไปสองชั้นแบบนี้มันทำให้เหลือพื้นที่โดยรอบเยอะขึ้นเขาอาจจะอยากจะเสพพื้นที่โดยรอบนะครับทำสวนทำที่นั่งเล่นนะครับแล้วแต่สไตล์คนนะครับการทำบ้านเนี่ยสไตล์ของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆลูกค้าสิบคนก็คือสิบสไตล์นะครับยี่สิบหลังยี่สิบแบบผมก็ทำมาแล้วนะครับ
อืม ค่ะ แต่คนนี้น่าจะเป็นนักพัฒคนนี้คนนี้น่าจะเป็นนักพัฒ
นะดังนั้นเนี่ย การบางคนชอบบ้านสองชั้นบางคนไม่ชอบบ้านสองชั้นแผ่ออกมาเป็นชั้นเดียวพื้นที่รอบนอกมันก็จะเหลือน้อยลงนะครับมันก็แล้วแต่คนชอบนะครับทีนี้มันมันมันขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการอะไรคุณมีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ
ถ้าเป็นนักพัฒนะคะแนะนำมาขอ consult นะคะแบบเสียตังค์เลยแล้วคุณจะได้ทุกอย่างนะคะ
ครับ
ทั้งวิธีการตั้งราคาโครงสร้างต้นทุนก่อสร้างต้นทุนที่ดินนู่นนี่นั่นจนมาเป็นราคาขาย
ครับ ราคาขายที่คุณจะต้องไปแข่งเขาด้วยนะครับ
ค่ะโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆปิดไลฟ์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเปิดไลฟ์ใหม่ด้วยโทรศัพท์เครื่องใหม่แล้วก็จะพาไปดูงานที่บอกนะคะเป็นบันได อะไรพวกนี้
ครับ